เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาชม Scoop โหมโรงการเจอกันระหว่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับการท่าเรือนะครับ ก่อนที่วันเสาร์ที่ 7 มีนาคมนี้ช่วงเวลา 20 นาฬิกาที่สนาม SCG Stadium ทั้งคู่จะเจอกันในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ประจำฤดูกาล 2015 นะครับ เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาล 2014 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคมในเลกที่ 2 นะครับ เรามาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันของฤดูกาลก่อนเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่วันเสาร์ที่ 7 มีนาคมนี้ทั้งคู่จะเจอกันช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะครับ มิลานบูบาโรเติมเกมทางฝั่งขวาแล้วตวัดเข้ากลางมาลูกมันเลยไปถึงวุฒิชัยทาทองครับแม่ยิงตามน้ำแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับ แต่ว่าช่วงนาทีที่ 30 นะครับ เป็นทีมเยือนนะฮะสิงห์ท่าเรือเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0 จากความสามารถเฉพาะตัวของอิเคชูวูนี่เป็นกองหน้าอดีตทีมชาติไนจีเรียนะครับ แหมมีความเร็วและกระชาก ผ่านแนวรับของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา 2-3 คนนะฮะ และเข้าไปยิงผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไป แต่ว่าช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มาทวงประตูตีเสมอได้จากจังหวะนี้นี่แหละครับเป็นสารัชอยู่เย็นใส่เต็มข้อดีซ้ายเต็มๆครับบอลเสยเพดานตะข่าย ให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดตามตีเสมอ1-1ครับ แม่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆสำหรับลูกยิงไกลของสารัชอยู่เย็น ดากันทารายิสนั้นก็เข้ามาทำทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแล้วนะครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2014 ลูกยิงไกลของสารัชอยู่เย็นนั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่เล่นให้กับภูเก็ต FC รวมไปถึงทีมสวาทแคทนครราชสีมาในสัญญายืมตัวจากสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับ ก็หวังว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะทำประตูได้ในลักษณะนี้บ่อยๆมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะทีมสิงห์ท่าเรือคนที่จับบอลพลาดคือเอ็กเคชูวูนี่แหละครับ โอ้จับบอลปลิ้นไปนิดหนึ่งครับบอลมันก็มาเข้าสารัชอยู่เย็นที่รอจังหวะอยู่แล้วนะครับซัดเต็มข้อ <laughs> เรียกว่าตะข่ายแทบขาดครับเนี่ยและเจ้าตัวก็ยอมรับเองนะครับว่าลูกยิงจังหวะนี้เป็นลูกยิงที่อาจจะสวยที่สุดตั้งแต่ทำประตูได้มาเลยแล้วครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มาได้ประตูหนีห่างเป็น2-1 จากวุฒิชัยทาทองครับสะบัดมงเปลี่ยนทางลูกเตะมุมเข้าไปตรงตะข่ายนะครับ แหมโมเมนตัมของจังหวะของเกมมันเปลี่ยนนะครับหลังจากได้ประตูตีเสมอนั้น SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็บี้หนักกว่าเดิมและก็มาได้ประตูที่2ชนินแซ่เอียะนะครับเป็นผู้รักษาประตูของสิงห์ท่าเรือเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จากลูกเตะมุมนะครับดัสกรทองเหลาปั่นเข้ามาแล้ววุฒิชัยทาทองรออยู่ที่เสาแรกครับมงสะบัดเปลี่ยนทางไปโดนผู้เล่นของทีมสิงห์ท่าเรือเข้าไปตรงตะข่ายครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ลูกปั่นของดัสกรทองเหลาแล้ววุฒิชัย รออยู่ที่เสาแรกเป็นลูกซ้อมนะครับเนี่ยฮะแล้วมงสะบัดเปลี่ยนทางเข้าไปตรงตะข่ายครับ จริงๆเจ้าตัวนั้นเป็นคนที่เล่นลูกกลางอากาศดีคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับวุฒิชัยทาทอง ก่อนที่ช่วงนาทีที่ 89 ครับ มิลานบูบาโร สารัตให้กับเคลตันซินวาและยิงหักข้อด้วยซ้ายเสา2ครับให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดใส่สกอร์3-1 ครับ ก็เรียกว่าย้ำชัยชนะเด็ดขาดสำหรับช่วงท้ายๆของเกมในการเจอกันระหว่างทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็สิงห์ท่าเรือเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเปลี่ยนมาใช้ชื่อการท่าเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วจาก อาการที่กรามหัก แล้วก็ไต่ระดับความฟิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวจะสามารถผลิตสกอร์แรกให้กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้เร็วๆนะครับรวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาและก็วุฒิชัยทาทองด้วยนะครับถ้าทั้ง3แนวรุกได้มีโอกาสลงสนามในเกมที่จะพบกับทีมการท่าเรือวันเสาร์ที่7มีนาคมนี้ครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสารัชอยู่เย็น จ่ายให้กับเคลตันซินวาแล้วเจ้าตัวสัญชาตญาณเพชรฆาตนะครับนี่ฮะวิ่งมาวอลเล่ด้วยซ้ายตามน้ำย้อนสอนชนินแซ่เอียเข้าไปแม่สวยงามจริงๆครับจบเกมการแข่งขันนะครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะทีมสิงห์ท่าเรือไปได้3-1และนี่คือสกู๊ปโหมโรงที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่วันเสาร์ที่ 7 มีนาคมนี้ทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาล 2015 ครับ